เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับมีข้อมูลใหม่นะครับเพื่อนๆเนาะเป็นนะครับ Monster Fusion ตัวใหม่แล้วก็บอกเลยว่านะครับมาทั้งสี่ดาวและห้าดาวนะครับที่สำคัญห้าดาวนะครับรอบนี้เป็นธาตุมืดนะครับโอ้โหเรียกว่าหลังจากนะครับตัวฟิวธาตุมืดล่าสุดเนี่ยถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นดีฟิตมืดเนาะนะครับตัวเกมก็เพิ่ม นะครับตัวห้าดาวธาตุมืดมาให้เราเนาะเดี๋ยวเรามาดูว่านะครับตัวฟิลเนี่ยเก่งไหมนะครับแต่บอกเลยว่านะครับเก่งไม่เก่งก็ไม่รู้แหละฟิลแน่นอนนะครับดีใจนะ แบบว่านะครับจะได้มีมอนใหม่มาฟิลแล้วด้วยแล้วก็เป็นธาตุมืดด้วยนะครับอ่ะเพื่อนๆลองดูจากหน้าปกนะครับก็จะเห็นว่า นะครับเราจะได้ฟิลตัวใหม่ตัวหนึ่งแน่นอนนะครับเห็นไหมสี่ดาวแล้วก็ใช้เป็นส่วนประกอบนะครับอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นอ่าโอนิน้ำนะครับโอนิน้ำเนี่ยเดี๋ยวจะเพิ่มมาให้ฟิลนะครับแล้วก็ อ่ามีไดแอดลมเนาะไดแอดลมเนี่ยก็ต้องฟิลอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีเจนเซ่นนะครับอันเนี้ยใครที่นะครับ ยังไม่มีวันนี้วันอะไรวันอังคารเนาะโอ้เสียใจนะอาจจะต้องรีบหาด้านเปิดนะสำหรับเจนเซ่นด้วยนะครับเนาะก็เรียกว่านะครับ ค่อนข้างดีค่อนข้างแจ่มเลยนะครับสำหรับ monster เก่งไม่เก่งไม่รู้แต่ที่รู้ๆแจ่มไว้ก่อนนะครับอ่ะก่อนไปดูนะเพื่อนเนาะนะครับก็นี่เลยนะครับโฉมหน้านะผู้ที่เข้าไปนะครับรอชิงแชมป์นะครับผมวันที่วันเสาร์ที่สี่นะครับใกล้จะถึงแล้วตื่นเต้นมากๆเลยนะครับนี่ นะฮะก็ได้มาอีกสองคนเนาะเป็น Diligent นะครับกับ เอ่อพาคุโซนะครับนี่แล้วก็คนไทยของเรานะครับหนึ่งคนนะแอสแซนนั่นเองนะครับอ่ะ นะครับก็ยังไงเดี๋ยววันที่สี่เนาะเดี๋ยวรอเชียร์กันนะครับว่าใครจะได้แชมป์นะยังไงขอให้คนไทยของเราในแอสแซนได้แชมป์แล้วกันนะครับมานะครับเดี๋ยวมาพูดถึง monster ใหม่กันดีกว่านะครับเพื่อนๆเนาะใครหลายๆคนเนี่ยน่าจะรอเหมือนผมแหละเพราะว่าผมเองก็ ไม่มีปัญญาเปิดได้นะ monster พวกนี้นะต้องฟิลเอานะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูน้อง monster นะฮะตัวใหม่แล้วก็สูตรฟิวชั่นแบบใหม่นะครับจะถูกเพิ่มเข้ามาในการอัปเดตครั้งต่อไปนะครับอัปเดตเมื่อไรเนี่ยถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆนะครับก็ฝากกันกดไลค์กด subscribe นะฮะเป็นกำลังใจให้กับ BLUECHANEL ด้วยเนาะช่วงนี้ก็หายป่วยแล้วนะครับเดี๋ยวกลับมาทำคลิปให้รัวๆเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวมอนใหม่มาเนี่ยเดี๋ยวผมรีบฟิลให้เลยนะเพื่อนๆนะ นะครับอ่ะ monster สองตัวที่จะเพิ่มเข้ามานะครับนั่นก็คือ ลอร์ดโดเกบีนะครับตัวห้าดาวเนาะเนี่ยหน้าตาน่ากลัวเนี่ยนะฮะถือ เขาเรียกว่าถืออะไรกระบองเหล็กเนาะเป็นอาวุธนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยนะฮะเป็น monster สี่ดาวนะครับเจ้าหญิง โดแกบีและนะครับซับซารีเนาะนะตัวนี้ก็เป็นหมานะครับหมาซับซารีเนาะอ่าเป็นสี่ดาวนะเป็นลูกสมุนนะครับ อืมใครที่ดูผมเพิ่งดูเองนะเนี่ยนักแร่แปรวิญญาณนะครับเหมือนเลยเหมือนเจ้าซับซารีตัวนี้เลยนะ <laughs> ไม่มีใครเคยดูหนังเรื่องนี้บ้างไงก็คอมเมนต์แล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะว่านะครับ monster นะทำอะไรได้บ้างเนาะนะครับ เขาบอกว่านะครับหากคุณดูแอนิเมชันนะของลอร์ดโดแกบีนะครับคุณจะเห็นว่านะเขาขยายร่างแล้วก็เหวี่ยงกระบองนะครับเพื่อโจมตีและแอนิเมชันของเขานะครับก็จะ ใช้นะสิ่งของต่างๆนะครับจากเกาหลีนะทั้ง กระเบื้องหลังคานะครับถุงโชคลาภแล้วก็เหรียญกระสาบนะครับซึ่งคุณจะเห็นว่านำมาเป็นองค์ประกอบนะครับผมแล้วก็ วัฒนธรรมเกาหลีนะใช้นะ Summoners War อย่างไรนะครับคราวนี้เราขอพูดถึงท่านะครับของลอร์ดโดแกบีนะแล้วก็เจ้าหญิงนะครับโดแกบีนะครับผมแล้วก็ซับซารีนะครับซึ่งเป็น monster fusion ตัวใหม่นะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นหน้าตานะเต็มๆนะครับว่า monster ห้าดาวตัวใหม่นะครับเป็นยังไงบ้างเนาะที่จะมาให้เราฟิลนะครับ เขาบอกว่านะครับลอร์ดโดแกบีเนี่ยเป็นธาตุมืดนะครับเป็น monster สาย พี ที่เป็นยักษ์ตัวใหญ่นะครับแล้วก็มีน้ำหนักเยอะมากนะครับผมซึ่ง จะไม่ได้เห็นบ่อยนักใน Summoners War นะครับแล้วก็คุณสามารถใช้รูปลักษณ์ของเขานะครับ ว่าลอร์ดโดแกบีมืดเนี่ยเป็น monster ที่สามารถใช้งานได้ทั้งเนื้อหา พี วี อี และก็ พี วี พี ด้วยนะครับโอ้โห ตื่นเต้นแล้วทุกคนอยากดู skill แล้วเนี่ยนะด้วยความสามารถในการเอาตัวรอดแล้วก็การโจมตีที่หนักหน่วงนะครับ monster ตัวถัดมาเนาะก็จะเป็นเจ้าหญิงโดแกบีแล้วก็ซับซารีนะอันนี้เป็นธาตุไฟนะครับที่จะเพิ่มใน monster field ตัวใหม่ด้วยนะครับเพื่อนๆอ่ะ นะครับเธอเป็นสายสนับสนุนเนาะที่ต่อสู้ร่วมกับสุนัขตัวใหญ่นะครับ นอกจาก monster ที่เป็น ทีมของเด็กสาวแล้วก็สุนัขตัวใหญ่นะครับเราจึงจินตนาการประมาณว่าเนาะ หากเจ้าหญิงนะครับตกอยู่ในอันตรายนะซับซารีที่เป็นสุนัขก็จะปกป้องเธอนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดู skill กันนะครับ skill เอ่อของแต่ละตัวเนาะนะครับ เจ้าตัวธาตุมืดนะเพื่อนๆนะ skill ที่หนึ่งเนี่ยก็เป็นการโจมตีนะครับด้วยการโจมตีอย่างรุนแรงตาม max เอช พี สูงสุดนะครับยิ่งเลือดเยอะก็ยิ่งตีแรงเนาะมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ทำให้ศัตรูมึนเงินเป็นเอ่อมึนงงเป็นเวลาหนึ่ง turn นะครับ skill ที่สองเนี่ยโจมตีนะครับศัตรูเพื่อสร้างความเสียหายเท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดนะครับก็ยิ่งเยอะๆก็ยิ่งตีแรงเนาะจากนั้นเนี่ยจะขโมยเอฟเฟกต์เสริมพลังนะครับมาเป็นของตนเนาะหนึ่งอันนะครับแล้วก็เมื่อโจมตี ศัตรูนะครับไม่มีเอฟเฟกต์เสริมพลังนะครับ ก็จะไล่เอฟเฟกต์ตาประทับใส่ไว้สอง turn นั่นเองเนาะก็ประมาณว่า ฝั่งตรงข้ามไม่มี buff ฟ้าเนาะนะฮะก็จะติด branding สอง turn นะครับแล้วก็ skill ติดตัวเนี่ยนะครับเอ่อ skill ultimate เนาะทุกครั้งที่ฟื้นฟู เอช พี นะครับจะเพิ่มเกจของตนทีละสิบนะครับนอกจากนี้เมื่อตนได้รับ turn ก็จะฟื้นฟู เอช พี ด้วยนะครับให้กับพรรคพวกที่มีสถานะย่ำแย่สุดนะครับอันนี้เป็นเอฟเฟกต์อัตโนมัติเนาะก็ถือว่า skill นะครับเป็นเหมือนกับ ตัว sup ทีมนะเออตีแรงตามเลือดนะครับแล้วก็ skill เนี่ยฟื้นฟูสามารถ heal ได้ด้วยนะนะก็น่าสนใจนะครับเดี๋ยว คงต้องมาดูนะว่าเล่น combo กับอะไรได้บ้างนะเพื่อนๆเนาะแต่บอกเลยว่า ห้าดาวนี่ถัดจากโทเทมลมก็น่าจะตัวนี้เลยเนาะ นะครับน่าจะผมว่าน่าจะได้ใช้งานอยู่นะเออนะครับ ก็เดี๋ยวคงได้ฟิลกันแล้วก็นะฮะสี่ดาวนะเจ้าหญิงนะครับ โดแกบีแล้วก็ซับซารีนะครับอันนี้ก็คือ skill ที่หนึ่งเนาะโจมตีแล้วก็สร้างนะครับความ โจมตีศัตรูและสร้างเกราะเท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดนะครับของตนเนาะให้กับพวกที่มีสถานะแย่สุดนะครับสอง turn นอกจากนี้นะครับได้รับการโจมตีขณะที่ติดเอฟเฟกต์อัมพาตนะครับซับซารีก็จะ โจมตีศัตรูมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ดูดซับเกจสามสิบนะครับ skill สองเนี่ยโจมตีศัตรูทุกตัวสองครั้งแล้วก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลดพลังป้องกันนะครับก็คือทำให้ติดเกราะแตกเป็นเวลาสอง turn เนาะ skill ultimate นะครับมอบภูมิคุ้มกันแล้วก็โอกาสโจมตี cri นะครับก็เรียกว่า buff นะฮะ buff เอ่อ buff ปีกเนาะแล้วก็ buff โจมตีนะครับเอ่อ critical ให้กับพวกสอง turn นะครับก็ถือว่าเป็นตัว support นะที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวลอง รอมาก่อนนะเดี๋ยวลองฟิลมาให้ดูทั้งสองตัวเลยแล้วกันนะครับ นะครับผมเนี่ยเขาบอกว่านะครับลอร์ดดูแกบีและเจ้าหญิงดูแกบีแล้วก็ซับซารีนะจะถูกใช้งานในเนื้อหาต่างๆของ Summoners War นะครับนี่ ก็จะมีสูตรฟิลตัวใหม่นะครับเห็นไหมสูตรฟิลก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนนะครับแล้วก็มีโอนี้ด้วยนะครับนี่เห็นไหมสามารถฟิลได้ด้วยนะครับเพิ่มเข้ามาให้เราได้ฟิลกันเนาะ นะครับอืมก็ถือว่าดีนะสำหรับใครที่แบบว่าอยากปั้นโอนี้น้ำหรือว่าอยาก up skill ธาตุอื่นๆเนี่ยสามารถฟิลได้เลยนะครับโอนี้แจ่มมากๆเลยนะชอบเลยนะครับหน้าตาเท่ด้วยนะทุกคนนะ นะครับลอร์ดดูแกบี้นะครับ monster นะครับฟิลเนาะอัปเดตครั้งต่อไปก็จะ แปดจุดหนึ่งจุดสอง นะครับนี่ ก็จะมีประมาณนี้เพื่อนๆนะส่วนดันไวกิ้งมืดอ่ะเพื่อนๆต้องไปเปิดดันหานะก็ลงหาหิน essence นั่นเองเนาะธาตุมืดเนาะเดี๋ยวก็เจอนะครับ แล้วเขาบอกว่าอย่าลืมอย่าลืมดูวิธีในเรา monster อื่นๆนะครับที่รวมอยู่ในสูตรฟิลด้วยเนาะก็จะมี dungeon ลับต่างๆเห็นไหมก็จะมี นะครับ ตัวอื่นนะก็ใครที่ยังไม่มีตัวสี่ดาวก็ไปเก็บ monster พวกนี้ไว้เตรียมฟิลนะครับเพื่อนๆเนาะเดี๋ยว มาเมื่อไหร่เนี่ยนะเดี๋ยวผมรีบมาอัปเดตแล้วก็เดี๋ยวฟิลให้ดูแล้วกันเนาะสำหรับเวอร์ชัน แปดจุดหนึ่งจุดสอง นะครับโอ้โหเรียกว่า มีอะไรให้ทำแล้วทุกคนนะครับ โคตรเท่นะฮะคือยังไงก็ต้องฟิลกันอยู่แล้วนะปล่อยเอาไว้ไม่ได้แล้วนะครับเนี่ยเท่จริงๆเลยนะครับก็ เดี๋ยวนะฮะน่าจะเร็วๆนี้แหละเพื่อนๆนะสำหรับอัปเดตเนาะ แปดจุดหนึ่งจุดสอง นะครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยรีบทำมารีบมาทำคลิปให้นะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะหากเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกันคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe เป็นกำลังใจกับ BLUECHANEL ด้วยวันนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม